Yeah, man. This is Four Elements.
All right.
The Gangsters of the Sun, motherfuckers. Cypher, Volumen one. He sentido miedo por verme desolado. Esto
ตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบโมงกว่าๆนะครับ เราก็จะกำลังจะออกไป ขับรถเข้าที่เขาใหญ่นะครับ เราก็จะไปดูว่าเราจะถึงเขาใหญ่ตอนกี่โมงครับ แล้วเราก็จะไปดูกันว่า เราจะได้พักที่ไหนหรือว่าเราจะดิ่งตรงไปชลบุรีเลยหรือไม่ เดี๋ยวก็รอดูครับว่าอากาศวันนี้จะเป็นยังไง แล้วก็สถานการณ์วันนี้กับเหตุการณ์วันนี้จะเป็นยังไง ฝากกดติดตามด้วยครับ ฝากติดตามรับชม ต่อต่อไปด้วยครับ แล้วก็ วันนี้เราก็จะไปกันแล้ว ไปเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางไปหลังจากที่พักวันนี้คืนหนึ่ง ที่แถวๆโคราชเราก็จะขึ้นเขาใหญ่กันนะครับ เราก็จะมาดูว่าวันนี้เราจะ เจออะไรบ้าง และเราก็จะออกเดินทางติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะไป
ทำไม กินไก่เปล่า ชิ้นใหญ่เลยนะ อุ้ยโคตรสวย นะครับ จอดมอไซค์ตรงไหนได้บ้างครับ ได้เลยใช่ไหมครับ กางเต็นท์ครับ ตรงไหนครับนะ ตรงไปเรื่อยๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ดูบรรยากาศครับที่จุดกางเต็นท์ลานเก็บตะวันนะครับ โอ้ยผาเก็บตะวัน ซ้ายมือนี่จะเป็นห้องน้ำนะครับ บรรยากาศเงียบสงบ ตรงนู้นก็ห้องน้ำ กางเต็นท์ อันนี้คือลานกว้างเลยนะครับ อุ้ย อุ้ย ดูวิวดิ อุ้ย พระเจ้าสวยมาก ว้าว เจ็ด โอ้
จากไหน
ครับ
มาจากไหน
มาจากชลบุรีครับ
มาไกลเหมือนกัน
<laughs> แล้วพี่มาจากไหนนะครับ
สีคิ้วเอง
อ๋อสีคิ้ว
เลยลงไปนี่ก็แยกปากแล้วก็เลี้ยวซ้าย
อ๋อครับ มากี่คนเหรอครับ
มา สามคนมาไอ้ วัดแล้วก็เลยมานี่ไม่ได้มาพักมานอนนี้
อ๋อไม่ได้มาพัก แต่วิวสวยมากเลยครับ ผมเพิ่งมาครั้งแรกไง
ฮะ
ผมเพิ่งมาครั้งแรก
นายอยู่โคราชก็เพิ่งมา
เห็นวิวแล้วอย่างสวยเลย
เออพอดีช่วงเย็นนะตะวันลง
ใช่ครับ
ประมาณสักห้าโมงนิด
รีบกลางอ่ะ ใช่รีบกลางอ่ะ
มาคนเดียว
ใช่
อุปกรณ์พร้อมแสดงว่าเที่ยวบ่อย
ผมเพิ่งไป ขอนแก่นมาครับ ไปงานอีสานเขียว ไปกางเต็นท์นอนที่ไหน
อยู่เขาสวนกวางหรือ ภูเอออะไรวะ
ภูเวียงครับ
ภูเวียงที่อะไร
ครับ หาดสวรรค์นะครับ
ไม่ใช่อีกอันหนึ่งที่
เขื่อนอุบลรัตน์นะ
ไม่ก็ภูเวียงนี่แหละที่ว่าอะไร มันมีหลายอย่าง
ผมไปเพิ่งไปงานมาแล้วผมเพิ่งกลับกลับชลบุรีนะครับ
อีสานก็มี เลยไปยัง
อะไรนะครับ
จังหวัดเลย
ยังเลย
นะ
ตอนแรกผมอาจจะเลยไปเลย พออยู่ใกล้ขอนแก่นแล้ว
ออกจากภูเวียงไปไม่ไกลโอ้ ภูผาม่านไปยัง
อ๋อยัง
ยัง
ยังนะครับ
เออมันก็ออกจากภูผาภูเวียงภูผาม่านขึ้นไปหน่อยนึง
ใช่ใกล้ๆ ผมเห็นอยู่ แต่ ทีนี้ผมจะลงมาชลบุรีไงมาเส้นปราจีนเขาใหญ่ อ๋อ
เป็นทางผ่าน
ผมก็เลยแวะมานี่ขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยครับ โอเคครับ ผมขอกางต่อ
ครับครับ
เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแส
บรรยากาศ
งยิ่งใหญ่
ยอด อากาศธรรมชาตินะครับ
รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว
ทางนี้น่าจะเป็นร้านขายของ
เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตน หนึ่งคนชีวิตแสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสายแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะ มัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน สวัสดีพี่บอลด้วยครับ ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน มันคงไว้ดังเช่น ตะวัน
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ผาเก็บตะวันนะครับ เวลาประมาณ ห้าโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ อันนี้ก็ ลานกลางเต็นท์นะครับ มีกันหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก หกหลัง อันนี้ก็คือเต็นท์เรานะครับ ตื่นเช้ามาแล้วก็ได้เจอกันนี่ ก็ตอนนี้อยู่ในเต็นท์นะครับที่ ผาเก็บตะวันนะครับจังหวัดโคราช อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหนึ่งทุ่ม อากาศก็เริ่มเย็น เย็นลงเยอะแล้วครับ ก็ คืนนี้ก็ นอนในเต็นท์นี้ครับ ข้างนอกก็มืดหมดเลยนะครับ เอออันนี้เป็นอุทยานนะครับ ก็จะ เงียบแล้วก็งดใช้เสียงนะครับ ไฟอะไรก็ ไม่ค่อยได้สว่างมากนะครับ ก็เป็นอุทยานก็ อารมณ์ประมาณนี้แหละครับ ค่ากางเต็นท์สามสิบบาท แล้วก็ค่ารถ มอเตอร์ไซค์ยี่สิบค่าคนยี่สิบบาท เป็นเจ็ดสิบบาทนะครับมากางเต็นท์ในวันนี้ เดี๋ยวตอนเช้าประมาณ เช้าเช้าอาจจะตื่นไปดูว่าจะมีวิว สวยๆมีทะเลหมอกไหม ก็ติดตามรับชมในตอนเช้านะครับว่าตอนเช้าจะมีทะเลหมอกไหม ถ้าเกิดมีแล้วผมจะ ไปถ่ายมาให้ดูนะครับ แล้ว ตอนนี้เสียงข้างนอกก็จะมีแต่เสียง จิ้งหรีดจักจั่นเสียงนก ซึ่งบรรยากาศโคตรดี หนาวด้วย ไม่ต้องเปิดแอร์เลย แต่มีพัดลมระบายอากาศอยู่ครับ ก็โอเคครับ ไป ตัดไปพรุ่งนี้เช้าเลย
Thank you Thank you so much Mister Me จ้า ฉันมีชื่อว่าดาวโลกเป็นเคราะห์ดวงที่สามมีนามว่าไทยมีใครได้ยินไหมในระบบสุริยะจักรวาลดูอาจจะเวงวางแต่สงบเหมือนได้ปฐมฌานฉันมาส่งสารกับพวกมนุษย์ที่มาทำลายทำร้ายเราทำร้ายเราทำร้าย ทำร้ายเรา You know it, you know it, you but know it. You fucking do it, fucking do it, fucking do it, fucking. แข่งแย่งทำลายแผ่นดินที่เกิดและตาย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 ตัดเผาขุดเจาะระเบิดทำลาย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 ที่ทำไปที่ทำไปที่ทำไปเป็นเพราะไม่รู้โลกมีทรัพยากรเพียงพอหูที่จะแบ่งปันมนุษย์ทุกคนมนุษย์ทุกคนมนุษย์ทุกคนเท่าที่จำเป็นเท่าที่จำเป็นเท่าที่จำเป็นแต่ไม่มีมากพอไม่มีมากพอกับความต้องการคนโลภแม้เพียงคนเดียวแม้เพียงคนเดียวแม้เพียงกับความโลภที่ไม่รู้จักพอที่อยู่บนทางโลกไม่รู้จักเหนื่อยหนอ กำลังจะเกิดสงครามโลกกำลังจะเกิดสงครามโลก It's my name, it's my name, it's my name. Eat the world. You love me, you love me, you love me. Help save the world. It's my name, it's my name, it's my name. Eat the world.
The world
You love me, you love me, you love me.
love me, love me.
Help save me.
Help. มลภาวะและสารพิษ กัญชาเป็นคุณ เริ่มจุดไฟกับเพื่อนสเน็ตควันเต็มห้องไปกับบิด Save the world, save the on T V Save the world, save the on โฟร์ อี พุทธกันดาวกันวอนที่อิสระและเสรี อย่าลืมต้นไม้อย่ามัวทำร้ายต้นไม้อยู่ในป่า สังคมทำร้ายเริ่มมีคนร้ายแฝงกายอยู่ในป่าเริ่มมีคนร้ายเริ่มมีคนร้ายแฝงตัวอยู่ในตำราอย่าปล่อยไปอย่าปล่อยผ่านไปโลก
ก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับ ก็เราจะออกเดินทางจากผาตะวันผาเก็บตะวันนะครับ เดินทางไปกลับชลบุรีนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับ ก็ นี่ครับ บ๊ายบาย
จะเข้าใจฉันเพื่อเปลี่ยนแปลงกัน ให้เกิดสมดุลให้มันพอดีพอดีเวลามันย้อนไม่ได้ทำดีเอาไว้นะคุณ
It's my name, it's my name, it's my name. Eat the world. You love me, you love me, you love me. Help save the world. It's my name, it's my name, it's my name. Eat the world. You love me, you love me, you love me. Help save me.
เฮ้เพื่อน ถ้าวันใดที่แผ่นโลกเคลื่อนและนายจะเข้าใจ เฮ้ยนี่ฉันไม่ได้พูดแต่ในประเทศไทยนี่ฉันพูดไปในพื้นที่ที่ห่างไกลทุกอย่างมันมีเหตุมีผลค่าของที่ยังพันแปรเปลี่ยนไปต้นไม้ยังมีดอกออกใบมนุษย์เรายังมีแตกนอกแตกใน หยุดทำร้ายโลกนี่เข้าใจไหม ฮะทำหน้างงไอ้กูก็นึกก็ไม่เข้าใจ ทันสมัยกันหน่อยไหมเดี๋ยวนี้เขารักโลกบูชาโลกอาคานิโลกใคร
มาช่วยกันประหยัดไฟ
Yeah, man. This is Four Elements.
All right.
The Gangsters of the Sun, motherfuckers. Cypher, Volumen uno. He sentido miedo por verme desolado. He tocado el cielo.